สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในไอดีนี้อีกแล้วนะครับผม ไอดีกาวุฒจะตันแล้วนะตอนนี้ ก็มีตู้กาชาใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ เป็นตู้ที่ผมบอกเลยครับว่า คุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ เป็นตู้สำหรับ ID ใหม่ด้วยนะครับ ID ใหม่ที่ต้องการเลยนะ เพราะมันได้ออฟโจมตี18ไม่ใช่ดิ ออฟของเกตเตอร์18เลือกได้นะ ไม่ใช่เลือกได้ดิเขาเรียกว่าไงนะ สุ่มออฟแต่ว่าเราก็สามารถใช้เพชรรีได้นะครับ ได้เกตเตอร์นะ โลเกีย แล้วก็โลเกีย เกตเตอร์ แล้วก็โลเกียนะ ไป ผมว่าจำเป็นนะ โลเกียก็ไปใส่อาคาได้ เกตเตอร์ก็เอาไปใส่สายวิ่งได้ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเกตเตอร์2อะเนี่ย ตัวฟรี โอ้โห โคตรเกลือ การันตีไหม โอ้โห ตี GR ด้วย เฮ้ย ในหน้าตู้อ่ะ ขอท่าพิเศษ สายวิ่ง เอาเป็นไอ้สีขาวก็ได้ สวย นี่เฮลเมโป้ก็สวยครับ อ๋อ ไอ้ดีนี้ไม่มีเนาะ เฮลเมโป้ เฮ้ย โอ้โห บิ๊กมัม เข้ามาทำไมครับเนี่ย 80ได้ออฟวิ่ง 18ถ้าผมนึกว่าวิ่ง ตัวหนังสือมันเล็กเกินนะ ผมมองไม่เห็น ผมอ่านแค่อ่านข้างบนดีเป็นเกตเตอร์ คนดูว่าข้างล่างเป็นเกตเตอร์ด้วย โอเค นี่ อ๋อ เข้ม โอ้เค็ม เค็มมาก ไปดูผลประกอบการดิ เนี่ยที่จริงอ่ะผมว่าผมจะเอาไว้โยกเหรียญนี้นะ จะเอาไปใส่ก่อนแล้วเป็นเกตเตอร์ไปเลยนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น ออสซี ผมกำลังทำนะ เพราะว่าสายวิ่งผมมีเยอะด้วยนะไอทีเนี่ย เนี่ยที่จริงก็เก็บไว้ก่อน น่าจะมีโลเกีย2อันแล้วมั้ง หมวกฟางมี4ไซเฟอร์โพ ใส่ตัวอะไรรุจิเหรอ แต่ไม่เหลือ14อะดิ โยกใส่3ไคโดมั้ง นี่ไงโลเกีย โอ้แต่อยากเปิดต่ออยู่เนี่ย เกตเตอร์อะ แต่ผมไม่มีของเกตเตอร์แล้วอะดิเฮ้ยแต่มีโลเกียอยู่ แต่นะผมขอไปดูก่อนโลเกียมันใส่กับตัวอะไรก็อาคาป่ะ นี่กำลังทำเหรียญเลยเอามาไว้ก่อน มุซันนี่ปารามิเซียปะทำไม่ผิด อ๋อโลเกีย เฮ้ยใส่กับคุซันได้นี่ว่า เฮ้แต่อันนี้มันเป็นเดฟไปดิ ป้องกัน70ไปแล้วเนี่ย แต่ใส่กับคุซันได้แล้วนะผมนึกว่าใส่ได้ ปารามิเซียก็ได้ของคุซันด้วยไม่ใช่ดิโลเกีย เดี๋ยวขอไปดูใหม่ดิ เนี่ยโลเกียมันเป็นเดฟไปดิ ผมไม่อยากใส่เดฟแล้วเดฟมันเต็มแล้วอะ หรือว่าไปใส่เหรียญอื่นดี โอ้แต่โลเกียเดี๋ยวนะ เสียดายว่ะเดฟมันเต็มแล้วอะดิ มันก็ได้อีกเหรียญหนึ่งละไว้ก่อนแล้วกัน แต่โลเกียก็ดีนะเนี่ยได้ทั้งอาคาได้ทั้งคุซัน ใส่คุซันก็ได้ โห เยอะๆเลยโหแต่อยากไปต่ออยู่เนี่ยทำเป็นเล่น นี่ไงดีใหม่ๆนี่น่าไปต่อจัดเลยอะ ความคุ้มค่ามันหนอ ถ้าไปต่อมันก็เสียเพิ่มอีกอะ แต่ก็น่าไปนะได้3เลยอะ คือได้ออฟของคุซันแน่ๆแล้วผมก็ได้วิ่งอีกแน่ๆ1เหรียญอะ งั้นผมขอไปสุดเลยดีกว่า ไอ้นี้ไปสุดเลยแล้วกันนะมันจะได้เหรียญเลยอะ มันก็ได้เหรียญเสร็จเลยอะ แต่ผมทำให้ดูด้วยแล้วกันในคลิปนี้ผมขออนุญาตไปสุดเลย ไอดีใหม่ๆผมมองว่าแบบคุ้มมากอะ ยิ่งเป็นไอดีอย่างนี้ด้วย การันตีหน้าตู้โหตัวสุดท้ายเลย ไม่แถมหน่อยหรอ โอ้โหได้วินสโมกผมเวล100ไปแล้วอะดิ โหโคตรเกลือเลยว่ะ ถ้าได้สีดำนี้ก็ยังโอเคนะ ไป ตู้กาชาฟรีไม่มีอะไรในกอไผ่ โหแต่เกลือจริง โอ้โห <laughs> โอ้ยหน้าตู้หน่อยไหม เฮ้ยแต่มีสมบัติเว้ย27เฮ้ยได้อยู่ ไม่ได้การันตีเนี่ย สามารถ โอ้เหลืองเลยได้แจ็ค โอ้ผมอยากได้ท่าพิเศษอะดี เดี๋ยวผมเคยบอกไปนะผมอยากทำท่าพิเศษก่อนนะ แต่ผมไป3รอบเลยนะเพราะมันได้ครบพอดีเลย3เหรียญนะ14 GR อ๋อ เจ๋งว่ะผมอยากได้ธาตุดำไม่ก็ขาวอ่ะ โอ้โหเพชรไหลเป็นน้ำเลยว่ะ โหนี่การันตีเนี่ย โอ้อย่าโซบะอีกเลยขอร้องเลย สายโล่สวยตัวอะไรไม่รู้แหละแต่ไม่ใช่โซบะแน่นอนอ่ะ โอ้ย โอ้ ตัว เฮ้ย บูบูบู มันต้องได้แล้วหน้าตู้ตัวหนึ่ง สวย นี่แหละโบกี้ที่ผมอยากได้ แลก200เศษ เฮ้ยรอบนี้มาว่ะขอโบกี้เบิ้ลเลยได้ไหม เฮ้ย การันตีหน้าตู้ว่ะ ได้ธงทองการันตีหน้าตู้แน่นอน สายวิ่งโอ้โหซันจิป่าวะโอ้เหลืองว่ะ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวนะ โอ้เหลืองเลยรอบเนี้ยเหลืองเลย โอเคเหรียญผม ได้ทั้งของคุซันแล้วก็ได้ทั้งของ เฮ้ย ได้แน่นอนหน้าตู้หนึ่งตัว ขอโบกี้อีกสักตัวได้ไหม โอ้สายหมัด เฮ้ยได้อยู่ โอเคเวล80เลย คงไม่ไปต่อแล้วเปลือง <laughs> เดี๋ยวไปได้ซันจิอีกการันตีอ่ะรั่ว ถ้ามันได้อะไรเนี่ย เอ๊ะ แค่นี้ เติมใครจะเติมก็เติมไปนะบัตรอ่ะโคตร โคตรเหลืองอ่ะ เดี๋ยวมาโยกเหรียญให้ดูนี่มา หรือว่าคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้ก็เปิดไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าโยกเล่น เราติดตามดูได้นะครับแล้วก็กล่าวว่าจะโยกเลยเดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วนะ คลิปนี้ เปิดแบบ หมดตัว โอเคครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โหเสียไปประมาณผลประกอบการเหรอ ผมมีประมาณ800ใช่ไหม ผมเสียไปประมาณ500อ่ะเกือบไม่ใช่ดิ400กว่า มันราวแล้ว180ใช่ไหม ตามนั้นเลยยังไงไอดีใหม่ๆผมว่าเปิดคุ้มอ่ะ มันก็ต้องเป็นตู้แบบว่า ทำเหรียญดีอ่ะสำหรับไอดีใหม่ๆนะส่วนตัวผมให้เลยว่าเป็นตู้ที่น่าเปิดตู้หนึ่งเลยแล้วถ้าสมมติเปิดครบมันก็ได้2เหรียญเลยนะผมมองว่าคุ้มนะ ว่ามันสามารถทำ เหรียญนี้ได้เลยผมจะได้ทำอันนี้ด้วยอันนี้จาบราผม ผมว่าผมจะทำเป็นพลังชีวิตนะครับอันนี้นะ เดี๋ยวมาโยกให้ดูกันนะไม่รู้ใช้กี่เพชรนะผมจะเอาพลังชีวิตล้วนนะครับในช่องนี้นะ อันนี้ก็คือจะเสร็จเลยสำหรับโล่ได้ แล้วก็ สำหรับอะไรนะคุซันแล้วสำหรับ2เหรียญหน้าก็เป็นจาบาแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปทำเหรียญสำหรับพลังชีวิตล้วนมาอีกรอบหนึ่งแต่นี้ก็จะให้คุซันแบบติดตัวไปเลยนะครับ ก็จะได้2อันเลย ก็จะแน่นๆเลยนะครับ นี่ ถ้าสมมติใส่คุซันเนี่ยก็คือจะเดฟ70เลือด70แล้วก็มีป้องกัน160พอยต์นะครับก็คือจะแบบถึกเป็นวัวเป็นควายเลยนะครับ แต่ละอันนี้ผมก็จะ เอาเป็น ป้องกันละกันนะครับเดี๋ยวค่อยลองทำดูว่าจะทำป้องกันดีไหมหรือทำอะไรเดี๋ยวค่อยคิดดูคลิปหน้าเราติดตามดูแล้วกันนะเพราะผมได้2เหรียญเลยนะครับคุ้มมาก นะครับเสียไปก็ค่อนข้างเยอะแต่ก็ค่อนข้างคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะเพราะว่าดีใหม่อ่ะมันต้องทำแบบ นี้เลยอ่ะต้องถ้าสมมุติว่าผมก็ขี้เกียจมาเล่นด้วยแหละ เนี่ย อันนี้ผมบอกไปคลิปที่แล้วแหละว่ามันต้องมาทำเนี่ยเอาอันดับให้ติดเนี่ยเพื่อจะเอาออฟเหรียญเนี่ยซึ่งครั้งนี้เป็นคลินะครับ ครั้งที่แล้วเป็นเดฟของโจมตีนะแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโดนไปแล้วสวัสดีครับ